ผมเชื่อครับว่าหลายคนที่เลิกกับแฟนนะแน่นอนว่าต้องอกหักถูกไหมและคนที่อกหักอยู่เนี่ยมักจะมีคำถามในใจครับว่าเฮ้ยนี่ฉัน move on จากแฟนได้จริงๆแล้วหรือยังผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หลายคนนะไม่รู้นะว่าแบบไหนที่เรียกว่าเฮ้ย move on ได้จริงๆแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบไหนคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบไหนคือยังไม่ไปไหนเลยผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ move on แต่ว่าคิดว่าตัวเอง move on แล้วก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเลยมีสิบ checklist ที่จะมาให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ครบสิบข้อนี้นะนั่นแปลว่าคุณเนี่ย move on ได้แล้วแต่ว่าถ้าคุณได้ไม่ถึงสิบข้อสมมุติได้หกข้อแปลว่าคุณยัง move on ได้แบบครึ่งๆกลางๆอันนี้เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณ move on มาเนี่ยคุณไปได้ไกลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันทุกคำถามที่ผมถามไปเนี่ยครับให้คุณตอบว่าใช่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับคุณอย่าหลอกตัวเองนะเพราะถ้าคุณหลอกตัวเองคุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณอยู่ขั้นไหนเพราะฉะนั้นซื่อสัตย์กับใจตัวเองและตอบตามตรงแม้ว่าคุณจะรู้สึกแค่นิดนึงก็ตามนะคุณก็ต้องตอบว่าใช่ถ้าคุณรู้สึกมาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับสำหรับคนที่ move on ได้แล้วนะคุณจะไม่ส่องแฟนเก่าอีกแล้วไม่สืบเรื่องแฟนเก่าอีกแล้วไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไปข้อนี้ใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่แปลว่า move on แล้วแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่ายังไม่ move on ต่อมาข้อที่สองเวลามีคนพูดถึงเขาเนี่ยคุณรู้สึกยิ้มได้หรือเฉยๆและคุณก็รู้ว่ามันไม่ได้ทำให้คุณเจ็บอีกต่อไปแล้วถ้าคุณสามารถยิ้มได้หรือเฉยๆได้กับเรื่องแฟนเก่าแปลว่าคุณ move on ได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ายังเจ็บอยู่แปลว่ายัง move on ไม่ได้ต่อมาข้อที่สามครับคือคุณไม่ได้เอาคนใหม่ของคุณมานั่งเปรียบเทียบกับคนเก่าว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นคนเก่านะเขาทำดีอย่างนี้ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ไม่เหมือนคนเก่าเลยถ้าคุณไม่มานั่งเปรียบเทียบในใจแบบนี้แล้วอะแล้วคุณมองคนใหม่ตามสิ่งที่เขาเป็นจริงๆไม่ได้เปรียบเทียบกับใครแปลว่าคุณ move on ได้แล้วแต่ถ้าคุณยังเปรียบเทียบอยู่นั่นแปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้ต่อมาข้อที่สี่การที่เขามีแฟนใหม่ไม่ได้ทำให้คุณเจ็บข้อนี้ใช่หรือไม่ใช่ถ้าเขามีแฟนใหม่แล้วคุณรู้สึกเจ็บอยากไปตามสืบอยากรู้ว่าเขาเป็นใครหรือแม้แต่พยายามจะเป็นห่วงเขาว่าไอ้คนนี้อย่าไปคบเลยมันไม่ดีแม้ว่าคุณเป็นห่วงเขาตรงนี้ก็แปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้ถ้าคุณ move on แล้วจริงๆเนี่ยคุณจะไม่สนใจคุณจะปล่อยผ่านไปเลยจะเจอดีเจอร้ายอะไรก็ไม่ใช่เรื่องของคุณข้อนี้คุณรู้สึกเฉยๆไหมหรือว่าไม่เฉยต่อมาข้อที่ห้าครับคุณเห็นรูปเก่าๆของเขาหรือเห็นของเก่าๆของเขามันไม่ได้ทำให้ใจคุณสั่นไหวอีกต่อไปคุณดูแล้วคุณรู้สึกเฉยๆรู้สึกตลกไม่ได้เก็บมานั่งคิดวกวนถ้าคุณทำแบบนี้ได้แปลว่าคุณ move on ได้แต่ถ้าเกิดว่ายังสั่นไหวอยู่ยังคิดถึงอยู่แปลว่ายัง move on ไม่ได้ต่อมาข้อที่หกครับเวลาคิดถึงความทรงจำเก่าๆช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันอย่างเงี้ยคนที่ move on ได้แล้วเนี่ยจะมองว่าเป็นความทรงจำดีๆไม่รู้สึกว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปแต่คนที่ move on ไม่ได้เนี่ยจะอยากย้อนเวลากลับไปถ้าคุณรู้สึกว่ามองเป็นความทรงจำแปลว่าคุณ move on ได้แต่ถ้าคุณมองว่าอยากย้อนเวลากลับไปจังแปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้ต่อมาข้อที่เจ็ดครับก็คือคุณไม่รู้สึกว่าชีวิตคุณไม่สมบูรณ์หรือไม่เติมเต็มถ้าคุณไม่มีเขาคุณรู้สึกว่าคุณมีจิตใจที่เติมเต็มด้วยตัวเองไม่ต้องการเขามาเติมเต็มอีกต่อไป ถ้าคำตอบคือใช่ใจคุณเต็มด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีเขาก็ได้แปลว่าคุณ move on ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณขาดบางอย่างไปแล้วคุณต้องการให้เขามาเติมเต็มตรงนั้นนะแปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้ต่อมาข้อที่แปดครับคือคุณใช้ชีวิตของคุณได้ตามปกติโดยที่ไม่ต้องมานั่งกดทับความรู้สึกตัวเองเกี่ยวกับเรื่องเขาเนื่องจากว่าคนอกหักมักจะหมกมุ่นเรื่องแฟนเก่าฟุ้งซ่านและบางทีต้องมานั่งคอยข่มใจตัวเองกดใจตัวเองไว้ไม่ให้นึกเรื่องเขาไม่ให้เศร้าเรื่องเขาถ้าคุณไม่มานั่งกดใจตัวเองอีกต่อไปแล้วแล้วคุณใช้ชีวิตได้ตามปกตินั่นแปลว่าคุณ move on ได้แล้วแต่ถ้าคุณยังต้องมานั่งกดใจตัวเองอยู่ข่มใจตัวเองอยู่นั่นแปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้ต่อมาข้อที่เก้าคุณสามารถเรียนรู้หรือเปิดใจให้คนใหม่ได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันฝืนหรือต้องพยายามบังคับใจตัวเองให้ชอบใครคนใหม่แต่มันเป็นไปตามธรรมชาติคุณชอบเขาไปเองคุณอินกับเขาไปเองโดยที่ไม่ต้องรู้สึกฝืนหรือรู้สึกผิดอะไรถ้าหากคุณเปิดใจได้จริงๆแปลว่าคุณ move on ได้แล้วแต่ถ้าหากว่าคุณยังเปิดใจไม่ได้คุณยังมีความคิดว่าเอ้ยคนคนนี้ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใครดีกว่ามานั่งเหงาถ้าคุณคิดแบบนี้แปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้ต่อมาข้อที่สิบครับก็คือคุณเห็นอนาคตของตัวเองโดยที่คุณไม่มีเขาอยู่ในภาพนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ยัง move on ไม่ได้นะมันจะมีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพอมันคิดแบบนี้มันก็จะมีภาพเขาในอนาคตคุณคาดหวังแต่ว่าภาพนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้คิดภาพนั้นแล้วชีวิตคุณเห็นแต่คุณเดินอยู่มีความสุขประสบความสำเร็จเจอคนใหม่อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีภาพเขาแล้วนั่นแปลว่าคุณ move on ได้แล้วแต่ถ้าหากว่ายังมีภาพเขาอยู่นั่นแปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้ในสิบข้อนี้นะถ้าหากว่าคุณตอบได้ แปดถึงสิบ ข้อว่าใช่แปลว่าคุณ move on ได้แล้วจริงๆแต่หากว่าคุณตอบได้ ห้าถึงเจ็ด ข้อว่าใช่แปลว่าคุณมาไกลได้พอสมควรแล้วแต่ก็ยังมีการนึกถึงคนเก่าอยู่บ้างแต่ถ้าหากว่าคุณได้ต่ำกว่าห้าข้อนั่นแปลว่าคุณยัง move on ไม่ได้อันนี้ต้องรีบแก้ถ้าเกิดปล่อยไว้นานสภาพจิตใจคุณก็ยิ่งย่ำแย่คุณเชื่อไหมว่าบางคนเนี่ย move on ไม่ได้เป็นสิบปีเพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้วิธีแก้แล้วก็ติดอยู่กับกับดักในหัวที่มันคอยมาทำร้ายเราแล้วเราก็ปล่อยให้มันทำร้ายอยู่แบบนั้นน่ะเพราะเราไม่เข้าใจกระบวนการความคิดของตัวเองและอะไรคือกับดักที่มันทำให้เราติดอยู่ตรงนั้นจริงๆถ้าหากว่าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกนะในคอร์ส Delete จะบอกหมดเลยว่าเฮ้ยกับดักที่คนติดและทำให้ move on ไม่ได้คืออะไรและวิธีการแก้ให้กับดักตรงนั้นน่ะมันหายไปและทำให้คุณฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและถาวรต้องทำยังไงผมจะบอกเป็นกระบวนการความคิดวิธีการจำแนกแบบละเอียดเลยหากใครสนใจอยากหายอกหักไวๆนะคุณสามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ